สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมจะพาตามหาปากกาที่ยากมากที่สุดนะครับ ตัวแรกนะครับ เจอแล้วครับ ตัวแรก อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่พอเลื่อนไปก็จะเจอเลยนะครับ เฮ้ย ปากกาตัวที่สองเดี๋ยวก่อนนะ ปากกาตัวที่สองอยู่นี่ปากกาตัวที่สามก็แอบอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็กระโดดเข้าไปนะครับ กระโดด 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 ได้แล้ว จากนั้นให้วาร์ปกลับไปที่เดิม และจากนั้น ให้ขึ้นตรงบันไดมา แล้วก็ ผิดทาง ลืม พอดีลืม โอเค yellow marker ครับ โดนเตะขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวขอเข้าใหม่แป๊บ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเสพสื่อดูละครอะไรเงี้ยคนหน้า
กำลังเข้ามานะครับ
พระเอกเท่านั้น เราก็เป็นพระเอก
ต่อนะครับ วิ่ง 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 marker ตัวนี้นะครับ ก็แอบอยู่ตรงนี้ เป็น marker เฮ้ นี่นะครับ แล้วก็ ให้เดิน มาตรงนี้ แล้วก็ ให้ลงมาครับ ให้เดินมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ให้เดินไปตรงนี้นะครับ มันจะมีปลากัวอยู่ โอเคนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดข้ามได้ เสียวว่ะเสียว คุณผู้ชมเราก็จะได้ lava marker นะครับ lava marker jump จากนั้น ให้ขึ้นไปก้อนตรงนั้นนะครับ ก้อนหินนะครับที่มันมีหลายๆชั้นอะ แล้วก็ให้ปีนบันไดไปนะครับ จากนั้นก็ขึ้นไป ต่อไปนะครับ เราจะเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ แล้วก็ ไปตรงไหนเนี่ย นี่ครับแล้วก็ หา ตรงนี้ไปได้ชุบ นี่นะคะจะเจอกับ marker ตัวนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะ นะครับ การเราจะไปตามหา ปากกา ระดับยากนะครับ เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้แมปต่อไปนะครับ นี่ครับ เราต้องไปคุยกับคนขายก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็พูดกับเขานะครับ แล้วก็ให้ตามหาเหรียญนะครับ โอเคยังไม่มีผมพูดผิด เขาพูดกับเราแล้วนะครับ แล้วก็จับตาหยิบเลยนะครับ เหรียญอันที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็เหรียญอันที่สองนะครับจะอยู่ ใกล้ เลยนะครับก็ให้กระโดดเข้าไป ตรงที่สามนะครับ จะอยู่ตรงคอนนะครับ ให้เดินขึ้นมานะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไปตามหาต่อนะครับ แล้วก็หยิบตรงนี้มา แล้วตัวต่อไป ก็อยู่ตรงนี้ ตัวต่อไปก็อยู่ตรงใกล้ๆไฟ ตัวที่หกก็ ผมก็เลยมาตรง ภูเขานะครับ จะเจอกับหลุมนะครับข้างล่าง เจอกับหลุมข้างล่างนะครับ เฮ้ยลงไป แล้วก็ให้กระโดดกระโดดให้ได้กระโดดให้ได้ อย่าให้ตกนะครับ กระโดดได้แล้วนะครับ โอ๊ย นี่ครับมันก็จะเจอกับ Ice Marker เราได้เหรียญเราต่อไปแล้ว แล้วเราก็ได้มาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเหรียญมันจะให้เรากระโดดไปนะ โอ๊ย ผมตก กระโดดได้แล้วนะครับ ลองคุยกับเขาดูก่อนว่าเราเหลือกี่อันแล้ว เอาตัวเขาได้ยัง ยัง อ้าวเหลืออีก2อันนะครับ ผมเหลืออีก2อัน ตอนแรก อันที่1อยู่นี่นะครับ แล้วก็จะได้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ให้ขึ้นไป โอ้อันนี้ขึ้นแล้ว จำได้นะ ว่าไงครับ ผมไม่จะได้เก็บ flower marker ต่อนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเจอกับเหรียญแล้วนะครับ และให้เราเดินขึ้นไปบน หินเหมือนเดิมนะครับ จะเจอกับ เหรียญก้อนสุดท้ายก็ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไปเก็บได้เลยนะครับ แค่นี้แล้วก็จะเดี๋ยวกันนะครับ เก็บมา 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 ขอไปดูก่อน Yes ได้แล้วนะครับ ตัวต่อไปให้หาดวงตา ให้หาคือบินนะครับ จะอยู่ข้างบนแต่มันไม่ให้เก็บนะครับ เราต้องฟันมันให้อย่างแรงเลยนะครับ อันนี้คอนฟลิกต์นะครับ เดี๋ยวไปเมืองต่อไปก่อน ต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ผมจะมีตัวต่อไปมาเลย ให้ ขึ้นไปตรงเดินไปนะครับ คือตรงนี้ และแล้วก็ขึ้นไป โอ้โห แล้วก็เดินไปตรงนี้เดินไปตรงนี้ สังเกตเห็นไอ้ตัวนี้นะครับ ใครมองเห็นตาจะให้ ขึ้นไปต่อ ตอนนี้นะครับ กำลังไปตามหา กระโดด กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด อีกนะครับ กระโดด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  เดินเข้าไปแล้วก็กระโดดนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปตรงว่า โอเคเรามาเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ อย่างง่าย แล้วก็จะเจอแบบไอ้ marker ที่ไม่มีหัวนะครับ marker ที่ไม่มีหัวมันก็จะอยู่ตรง ใต้นี้แหละ เก็บ no head marker โอเค ก็จำได้แล้วครับ ต้องมีตัว evil อยู่นะ โอเคนะต้องทางนี้ก่อน อ๋อต้องข้ามไปอีกฝั่งนะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง และก็ ให้เดินไปข้างบนให้เลี้ยว ตรงหินมานะครับแล้วจากนั้นก็ เดิน จากนั้นก็เดินช้าๆ นี่นะครับจะเจอกับไอ้ตัวนี้เลย จากนั้นให้ ทุกคนเจอ มันอยู่ข้างใต้เอง ให้กดเข้าไปนะครับ Evil Marker Talk into the เจอครับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้ค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ นี่ครับมันอยู่นี่ แล้วมันจะเข้าไปไม่ได้เลยแต่ต้องหาทางที่จะไปได้นะครับ แล้วก็เดินไปเดินไปเจอทางแล้วครับ ชึบชึบ ของกดล่องหน ล่องหน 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 จำได้นะกระโดดตรงนี้ไป แล้วก็จะได้ล่องหน marker นะครับ เป็น marker ที่ล่องหนสุดๆเลยนะครับ ฮะ อะไรนี้ โอ้ marker ตัวนี้กำลังมาใหม่นะครับตัวนี้ และตัวต่อไปที่ผมจะให้หาคือนะครับ คือฟลามิงโก้นะครับเพิ่งมาใหม่ นี่ครับฟลามิงโก้ ทุกคนไม่รู้นะครับว่า Extreme อยู่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะไปหา Extreme เองครับ และก็ให้เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลงไปเลย จากนั้นก็เจอฟลามิงโก้ ให้ warp เข้าไป และก็จะไปตรงที่เราไปกระโดดฟลามิงโก้ แล้วก็เลี้ยวเข้าไป แล้วก็เดิน แล้วก็ได้เจอปุ่มมานะครับ แล้วก็กด จะได้ Extreme แล้วนะครับ ปากกาตัวต่อไปที่เราจะหา คือ ปากกาชมพูนะครับ ซึ่งมันจะอยู่แถวไอ้ตรงขาวๆเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นรูสอดไว้อยู่แล้วก็เข้าไป แล้วก็จะเจอ I don't know marker ขอโทษทีนะครับ ลืมชื่อหน่อย Marker ที่ผมจะให้หาต่อเนี่ย คือ marker ตัวไหนนะ โอเค marker ที่ผมจะให้มาหาคือ marker error นะครับ กับ marker ที่หายไปนะครับ แดงฟ้าเขียว แดง เหลืองเขียวนะครับ นี่ให้ไปคุยกับเขาก่อน ให้คุยกับเขาทักว่า Help me เพื่อนฉันหายไป คืออะไร ผมคุยกับเขาก่อน เป็นอะไรเหรอ เพื่อนฉันหายไป เพื่อนฉันหายไป3สี โอเค ได้เลยเดี๋ยวฉันไปหาให้ ตัวแรกนะครับที่จะอยู่ คือ marker ตัวนี้นะครับ marker สีแดงนะครับคือยังเก็บยังไม่ได้นะครับ จะเป็นมันจะเรียงชั้นๆถึงจะเก็บได้ นี่ มี golden marker นะครับแต่เราไปเฉย แล้วก็ให้รีบเดินนะครับแต่เจอกับ red marker นะครับ ไอตัวเศร้านี่ค่อยเก็บนะครับเพราะปากมันเบี้ยว แล้วก็ตัวต่อไป สีเขียวก็จะอยู่ตรงนี้ครับ สีเขียวขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขยับมาอีกหน่อยแล้วก็ให้ กระโดดตรงหัวต้นไม้นะครับ ก็จะมีอยู่2ต้นไม้นะครับต้นไม้แรกไม่มีต้นไม้ที่2มีนะครับเก็บไปเลย marker นะครับแล้วก็จะเห็นว่า มันต่อกันอยู่ตรงนั้นนะครับขาดแค่เหลืองนะครับ เหลืองอยู่ในบ้านนะครับ เหลืองนะครับเหลืองอยู่ที่บ้าน เหลืองเหลืองเหลืองสีเหลือง จากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราหาสีเหลืองเจอแล้วนะครับ ทุกคนครับผมลืมบอกเลยนะครับนี่ marker ตัวนี้ด้วย marker snow marker snow จากนั้นให้ขึ้นบันไดไป แล้วก็จะเจอ yellow marker แล้วก็ให้ warp แล้วก็กลับมาตรง เหมือนแล้วก็กลับไปที่เดิมนะ ก็จะ ได้แล้ว ได้ยังได้ยัง ได้ยัง แล้วก็จะได้เลยนะครับ So many marker จุด ปากกาตัวต่อไปที่ผมจะให้หาคือ Error marker นะครับ Error marker ไม่ได้อยู่นี่ อยู่บ้านที่3จากนั้นให้คลิกไปที่คอมของ marker ปากกา กาอะไรก็ไม่รู้นะครับให้คลิก Error เข้าไปเลยเข้าไปเลย Error เข้าไปเลย Marker error marker ต่อไป คือ marker no way marker no way นะครับ นี่คือ marker no way มันจะอยู่ข้างหลัง บ้านหลังที่เราไปเก็บ marker error ไปนะ แล้วก็ให้เดิน ไปข้างหลังพีระมิดแล้วก็เข้าไปที่ no way เลยนะครับจะเจอกับ marker no way และก็ให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ตรงนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เดี๋ยวไปตรงนั้น ง่ายนะครับ เอ้า ได้เฉย ได้แล้วครับ flower marker นะครับ ต่อไปนะครับผมจะไปชวนหา ให้เราตรงไปที่ทะเลทรายแล้วก็จะเห็นจุดวงกลมนะครับให้กระโดดไป และก็จะเจอกับแท่นตรงนี้ให้ไป ตามไปที่ลูกศรสีเหลืองนะครับแล้วก็กระโดดเข้าไปในสีเขียวให้ลงหลุมสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง ถ้าเกิดไม่ลงไม่เป็นไรนะครับทำใหม่ได้นะครับ เกือบลงแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปใหม่ เฮ้ยเกือบเข้าแล้วนะครับเมื่อกี้ เกือบเข้าแล้วนะครับ แต่ลงไปยังไม่ได้นะครับ ต้องทำแบบระดับเร็วๆ ฮะกระโดดก็ไม่ได้นะครับ ไม่ลองกระโดดเลยนะ อดเลย
ใครเนี่ย
ผมกำลัง
คุยกับใคร คุยกับใคร
โอ้ยจะอัดวิดีโอ
อ๋อโอเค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 
ทุกคนครับเมื่อกี้ขอโทษนะครับเมื่อกี้คุยกับคนที่เดินมานะครับ ก็ว่าไปเลย
คนนั้นคือใครคนนั้นคือใครคนนั้นคือใครเอ่ย
ขอปิดประตูแป๊บนะครับ โอเคครับมาต่อกันที่ไฟหรือ marker เลยนะครับ ไม่ไปไม่ได้เลย ชิบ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 อด ไปเกือบจะได้อะเฮ้ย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  ให้เดินไปตรงนี้นะก็ ไปไม่ได้ ขอโทษทีนะครับลองไปเล่นได้นะครับ เดี๋ยวจะอัดใหม่นะครับ ตอนนี้ ขอ bye bye นะครับ bye bye ค่อยเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ กลับมาแล้วนะครับทุกคนจาก EP ที่2นะครับ EP ที่2นี้ ผมจะมาช่วย หานะครับคือ Among Us Marker Among Us Marker และอะไรต่อนะครับStrawberry Marker I don't know Red Marker ซึ่งเราจะ Among Us นะครับจะอยู่ที่โรงงานนะครับ โรงงานตรงนี้ก็จะ ให้สังเกตเดินไปตรงนี้ แล้วก็เดินไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เดินไปตรงไอ้ช่องเล็กๆนะครับ แล้วก็ลงไปเลย แล้วก็ เข้าเลยเข้าจรวด
ไหน
แล้วก็ให้ไปตามลูกศรนะครับ ตัวที่สี่เจอแล้ว ตัวที่สี่อยู่นี่ครับ เราจะมาหาสี่ตัวนี่คือตัวแรกเลย I don't care marker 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 ไปเลย แล้วก็จะเจอกับ black marker ให้สังเกตดูดีๆจะมีโลกอยู่นะครับให้ขึ้นไปบนโลกแล้วก็จะเห็นชีสแล้วก็ตรง มองตรงเลขแล้วก็ปีนขึ้นไปจะมี Among Us นี่ครับ Among Us marker จากนั้น วิ่ง What?
Marker ตัวต่อไปนะครับก็อยู่ด้วยกันเลยนะครับแต่อยู่ทีละมิดนะครับ ตัวนี้นะครับจะขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ ไป แล้วเจอกับ red marker นะครับแล้วก็จะเจอ strawberry marker พอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย ที่มันจะหายากมากง่ายมากเลยนะครับ
ขอเข้ากล้องไว้ได้ไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับ กดพอสเนี่ย
หาปากกาอย่างดีเลยนะครับผมได้ไป
ไป กินตอนไปบัว
สวัสดีครับวันนี้เป็น part ใหม่นะครับ จาก part เมื่อกี้นั้น ลืมกดอัดวิดีโอ นะครับ ต่อนะครับ ไม่เดินไปเลยนะครับ วันนี้ เรา จะมา โอเคครับผมเข้าผิดแบบ ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาหา Stickman นะครับไม่ใช่ Find the Marker นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง